อย่าไปยินดียินร้ายในการอยู่ การเป็น การตาย สังขารทั้งหลายไม่ว่าเนื้อ เล็บ หนัง กระดูก ผม ขน เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทั้งสิ้น มันไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สิ่งอมตะ รอถึงวันแค่นั้นแหละ จะวันไหนก็แค่นั้นเอง ละวางซะ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วันนี้มีเรื่องของหลวงปู่แหวนมาเล่าให้ฟังค่ะ ขณะที่หลวงปู่แหวนสุจิณโณ จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้เล่าให้ฟังว่า ใกล้ฝั่งแม่น้ำโขงนะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ที่ถ้ำนั้นนะมีเปรตอยู่ตนหนึ่งสิงสู่อยู่ไม่ยอมไปไหน หากหลวงปู่แหวนได้ไปบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำนั้น ก็ให้ถามเปรตดูซิว่า ชาติก่อนนะทำกรรมอะไรเอาไว้ถึงได้มาเกิดเป็นเปรต การที่ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวอย่างนี้ อาจจะมีเจตนาต้องการให้ศิษย์ผู้อ่อนพรรษาได้เรียนรู้สภาวะธรรม ด้วยการสัมผัสความเป็นจริงด้วยตัวเองก็ได้ เมื่อหลวงปู่แหวนน้อมรับคำบอกเล่าอย่างนั้น ก็เดินทางไปที่ถ้ำที่ว่านั้นเพียงรูปเดียว ที่ถ้ำซึ่งพระอาจารย์มั่นชี้นำมาให้กระทำความเพียร เป็นสถานที่อันร่มรื่นสงบสงัด เหมาะสำหรับที่จะเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ภายในถ้ำสะอาดสะอ้าน ด้านนอกปากถ้ำก็เป็นที่ราบเรียบ พอที่จะใช้เป็นที่เดินจงกรมได้ หลวงปู่แหวนท่านก็จัดวางอัฐบริขารไว้ในถ้ำเป็นที่เรียบร้อย ครั้นถึงเวลาเย็นพอสวดมนต์ทำวัดเย็นเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เข้าที่ภาวนาในถ้ำ ได้รับผลความสงบโดยไม่มีอุปสรรคอะไร ตราบจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น คืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี คืนที่สองก็ยังไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรมากล้ำกลาย กระทั่งถึงคืนที่สาม รูปเงาของเปรตจึงเริ่มปรากฏขึ้นให้เห็น โดยแสดงกายมืดดำและสูงใหญ่น่ากลัว ยืนปักหลักขวางอยู่ที่หน้าถ้ำ หลวงปู่แหวนเห็นเปรตแล้วก็ไม่ได้หวาดหวั่นแต่ประการใด เพียงแต่แผ่เมตตาด้วยจิตกุศลเต็มเปี่ยม ปรารถนาจะให้พลังแห่งความเมตตาชุ่มเย็นผ่อนคลายความทุกข์ที่สุมรุมเปรตตัวที่ว่าอยู่ จากนั้นท่านก็กำหนดจิตถามเปรตไปว่า ชาติก่อนโยมทำอะไรไว้ถึงได้ต้องมาเกิดเป็นเปรต เปรตตนนั้นก็กลับเงียบเฉยไม่ตอบคำถาม เสร็จแล้วก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อเปรตหลีกหนีไปอย่างนั้น หลวงปู่แหวนก็ไม่ได้ใส่ใจอีก ท่านก็หวนกลับมาทำกิจของท่าน นั่นก็คือการทำสมาธิต่อไป หลายคืนต่อมาปรากฏว่าเปรตตนเดิมก็มาแสดงร่างให้หลวงปู่แหวนได้เห็นทุกคืนในลักษณะเดิม คือมายืนตงาดเงียบงันด้วยร่างที่สูงใหญ่ดำทะมึน เหมือนต้องการจะมาข่มขวัญให้พระธุดงค์กรรมฐานเกิดความหวาดกลัว แต่พระธุดงค์รูปนี้มีจิตที่มั่นคงแน่วแน่อยู่ในธรรม เพราะฉะนั้นท่านก็ตัดขาดจากความน่ากลัวทั้งหลายจนหมดสิ้นแล้ว กระทั่งคืนหนึ่งก็มาปรากฏอีก เมื่อท่านแผ่เมตตาให้แล้วกำหนดจิตสอบถามอีกครั้ง คือถามว่า อดีตชาติที่ผ่านมาทำกรรมอะไรไว้ ตายแล้วถึงต้องมาเป็นเปรตอย่างนี้ คราวนี้ยินยอมพูดติดต่อด้วย โดยเล่าให้หลวงปู่แหวนฟังว่า ชาติก่อนเมื่อเป็นมนุษย์เป็นผู้ชาย ตัวเป็นนักเลงไก่ชน ลุ่มหลงในการชนไก่ ซึ่งมีเดิมพันแล้วก็เล่นพนันด้วย เมื่อไก่ชนชนะก็จะได้เงินมาใช้จ่ายอย่างสำราญ คราวใดไก่ชนของตัวแพ้เสียเงินเดิมพัน ไก่ตัวนั้นก็จะโดนฆ่าเป็นอาหาร และหากไก่ชนตัวไหนสู้จนได้รับบาดเจ็บขนาดหนักหรือพิการ เขาก็จะฆ่ามากินเป็นอาหารเช่นเดียวกัน ด้วยการทำชั่วอย่างนี้เป็นนิสัยตั้งแต่หนุ่ม ครั้นพออายุมากขึ้นก็ล้มป่วย มีอาการเจ็บปวดแสนสาหัสจนกระทั่งสิ้นใจตาย ตายแล้วก็ยังต้องมารับกรรมในนรก เป็นเวลานานจนประมาณไม่ได้ ครั้นพ้นจากนรกแล้ว ถึงได้มาผุดมาเกิดเป็นเปรต หลวงปู่แหวนท่านก็ถามว่า ทำไมไม่ไปผุดไปเกิดเสียที ทำไมต้องมาเฝ้าถ้ำเฝ้าป่าให้ได้รับความลำบากทุกข์ยากอย่างนี้ เปรตก็ตอบว่า เหตุที่ต้องมาเฝ้าถ้ำเฝ้าป่าอยู่ที่นี่ เพราะว่ายังห่วงเรื่องอาหารการกิน ที่ได้จากชาวบ้านที่พำนับอาศัยอยู่ชายป่าละแวกนี้ จะนำหมูเห็ดเป็ดไก่มาเซ่นไหว้สังเวยทุกครั้งที่เข้ามาตัดไม้ แล้วก็หาของป่า หากไปอยู่ที่อื่นกลัวว่าจะอดอยากไม่มีกิน เปรตยังเล่าต่ออีกว่า ถ้าหากชาวบ้านไม่เซ่นสังเวยด้วยข้าวปลาอาหารแล้ว ตัวก็จะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยจนชาวบ้านหวาดกลัวตนมาก หลวงปู่แหวนได้เทศนาชี้ทางให้เปรตพละจากที่อยู่อาศัยนี้ไปซะเถอะ เพราะถ้าจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นได้เมื่อไหร่ ตัวเองก็จะได้มีโอกาสไปเกิดใหม่ตามกระแสกรรมของตน ไม่อย่างนั้นก็ต้องจมอยู่ในถ้ำแห่งนี้ เพราะความยึดมั่นยึดเหนี่ยวฉุดรั้งเอาไว้ แล้วถ้าสิงอยู่ในถ้ำแห่งนี้ด้วยความหวงแหนสถานที่ คอยหวาดระแวงว่าจะมีคนอื่นมาแย่งถ้ำนี้ไป เปรตก็จะแสดงตัวให้คนพบเห็นเกิดความหวาดกลัว เพื่อต้องการที่จะให้หนีไปเสีย หากมีพระธุดงค์รูปอื่นผ่านมาที่ถ้ำนี้ แล้วเข้ามาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร เมื่อเปรตแสดงตัวด้วยเจตนาขับไล่อย่างเช่นที่เคยทำมาแล้ว ถ้าพระธุดงค์มีจิตใจที่เข้มแข็งและมีสติมั่นคง ก็จะไม่เกิดผลร้ายอะไร แต่หากพระธุดงค์รูปนั้นจิตยังไม่แก่กล้า เกิดความหวาดกลัวจนไร้สติ ย่อมเป็นผลให้เสียจริต หรือถึงแก่มรณภาพ บาปเวรก็จะตกแก่เปรต กลายเป็นอุศลกรรมถมทับซับซ้อน จนไม่อาจจะพบทางสว่างได้อีก เปรตก็รับฟังด้วยความสงบ แต่ก็ยังไม่สามารถจะทำตามคำเทศนาคำแนะนำของหลวงปู่แหวนได้ ท่านเห็นว่าเปรตยังมีมิจฉาทิฏฐิที่มั่นคง ท่านก็ต้องวางอยู่ในอุเบกขา เมื่อเจริญภาวนาครบกำหนดตามเจตนาไว้แล้ว หลวงปู่แหวนก็จาริกกลับมากราบเรียนถวายรายงานต่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่บ้านนาหมีนายูง ซึ่งพระอาจารย์มั่นก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไร ภายหลังเมื่อพระอาจารย์มั่นมีโอกาสผ่านที่ถ้ำนี้ ท่านก็ได้เมตตาโปรดเปรตตนนั้น และเปรตตนนั้นก็หลุดพ้นไปจากถ้ำที่ยึดเหนี่ยวผูกพันได้ในที่สุด เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่า ผีหรือว่าวิญญาณที่ดุร้ายประเภทพวกอสุรกาย หลอกหลอนคนอื่นให้เกิดความหวาดกลัวเนี่ย มักจะเป็นวิญญาณของผู้ที่ตายไปโดยไม่ปกติธรรมดา เช่น ถูกฆ่าตายบ้าง ฆ่าตัวตายบ้าง หรือว่าตายด้วยอุบัติเหตุบ้าง เรียกว่าตายขณะจิตไม่มีสติ กำลังตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอย่างรุนแรง ตกอยู่ในอำนาจกิเลส หลงจนมืดมัวบอดสนิท จิตสุดท้ายขณะที่แตกดับในภาวะอย่างใด จิตก็จะยึดติดเอาภาวะอย่างนั้นไปเป็นอารมณ์ด้วย ตัวอย่างเช่น โจรคนหนึ่งเข้าปล้นบ้าน หมายชิงทรัพย์เจ้าของทรัพย์ แต่ว่าเจ้าทรัพย์เนี่ยรู้ตัวก็เลยต่อสู้กับโจร โจรคนนั้นถูกเจ้าทรัพย์ทำร้ายบาดเจ็บสาหัส หนีซมซานไปหลบซ่อนอยู่ในถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่โจรคนนี้จะไปทำการทุจริตทุกครั้ง เขามีความเชื่ออย่างงมงายว่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำเชียงดาว คือผู้ที่ช่วยบันดาลให้เขาทำชั่วได้สำเร็จตลอดมา แต่ว่าครั้งเนี้ยนอกจากจะทำการไม่สำเร็จ เขายังถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมาอีก แทนที่โจรจะรู้สำนึกว่าเพราะตัวเองทำความชั่วจึงได้รับผลอันเลวร้ายอย่างนี้ มันกลับคิดว่าพระพุทธรูปในถ้ำไม่ช่วยปกป้องคุ้มครองมัน มันก็ใช้ขวานฟาดฟันพระจนกระทั่งเศียรหัก แล้วตัวเองก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นใจตายอยู่ในถ้ำนั่นแหละ ตายไปแล้วในขณะจิตมืดบอดด้วยโทสะกิเลสอันแรงกล้า แทนที่จะได้รับผลกรรมของตัว จิตวิญญาณกลับไปผุดไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย วนเวียนอยู่ในอาณาบริเวณถ้ำเชียงดาวแห่งนั้น ได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสต่อเนื่องยาวนาน เปรตอสุรกายตนนี้เคยพบพระธุดงค์กรรมฐาน ขึ้นมาปฏิบัติธรรมบนภูดอยเชียงดาวหลายรูปหลายองค์ มันก็แสดงกายให้พระธุดงค์เห็น เพื่อหวังจะให้ท่านเกิดความเวทนาสงสารช่วยเหลือ ให้พ้นจากความทุกข์ไปสักที แต่ว่ารูปกายที่มันแสดงมันน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน แทนที่พระธุดงค์ท่านจะเมตตา เพื่อบรรเทาความผ่อนคลายความทุกข์ทรมาน ท่านกลับตกใจหนีหายไปหมด ก่อนที่โจรคนนี้จะสิ้นใจตายเนี่ย จิตของมันถูกห่อหุ้มไปด้วยกิเลสอันชั่วร้ายเลวทราม ส่งผลให้รูปกายของมันชั่วช้าน่าเกลียดน่ากลัวตามไปด้วย ดังนั้นแทนที่จะได้รับความช่วยเหลือ กลับถูกทอดทิ้งให้เผชิญความทุกข์ทรมานต่อไปอีก ตราบจนกระทั่งหลวงปู่แหวนสุจินโนขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเชียงดาว เปรตตนนี้ก็ได้ปรากฏรูปให้หลวงปู่เห็น โดยการเอาเท้าเกี่ยวกับยอดต้นยางแล้วห้อยหัวลงมา ตรงข้างทางเดินจงกรม ซึ่งหลวงปู่แหวนกำลังเดินอยู่แต่เพียงผู้เดียว แต่หลวงปู่แหวนท่านไม่กลัวแล้วก็ไม่สนใจต่อร่างร้ายอันน่ากลัวนั้น คงเดินจงกรมต่อไปเรื่อยๆ เปรตแสดงตนให้เห็นหลายครั้งหลายหน จนหลวงปู่ส่งกระแสจิตถามความเป็นมา เปรตถึงได้เล่าให้ท่านฟัง หลวงปู่แหวนก็บังเกิดความสงสารเวทนา ก็แผ่เมตตาให้ตั้งแต่นั้น เปรตอสุรกายตนนั้นก็หายไป เปรตที่ถ้ำเชียงดาวมาปรากฏร่างให้เห็นในสภาพน่าเกลียดน่ากลัวก็จริง แต่ไม่ถึงกับแสดงฤทธิ์อันสืบทอดมาจากจิตใจอันต่ำทรามหยาบกระด้างที่ติดมาตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ เรื่องราวของหลวงปู่แหวนสุจินโนพบเจอกับเปรตยังมีอีกหลายเรื่อง ไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมจากหลวงปู่แหวนว่า อย่าไปยินดียินร้ายในการอยู่ การเป็น การตาย สังขารทั้งหลายไม่ว่าเนื้อ เล็บ หนัง กระดูก ผม ขน เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทั้งสิ้น มันไม่ใช่ตัวตน ไม่เป็นสิ่งอมตะ รอถึงวันแค่นั้นแหละ จะวันไหนก็แค่นั้นเอง ละวางซะ หลวงปู่แหวน สุจินโน